โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Work Shop เปลี่ยนนิสัยกันนะครับ ใครในที่นี้อยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เปลี่ยนแปลงนิสัยเป็นคนที่ดีขึ้นบ้างครับ พิมพ์มาให้ผมหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งสำหรับ Work Shop นี้ เราจะมาพูดถึงกันก่อนว่า การที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราได้นั้น เราจะต้องให้อภัยตัวเราเองก่อน Work Shop วันที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาให้อภัยตัวเราก่อน ทำไมถึงเราต้องให้อภัยตัวเราก่อน ต่อให้วันนี้คุณสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาอย่างไร แต่ถ้าเราไม่เคยให้อภัยตัวเราเอง คุณเคย คุณเคยด่าตัวคุณเองหรือเปล่าครับ คุณเคยว่าตัวคุณเองหรือเปล่าครับ ว่าเน็ตไม่เก่งเลย เน็ตทำไมถึงรู้สึกไม่มีค่า เน็ตทำไมรู้สึกว่าตัวเล็กจัง นี่แหละครับ ถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเรา เราก็ไม่สามารถจะมีนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จได้ครับ Work Shop แรกเรามาให้อภัยตัวเราเองก่อน ฉันขอโทษว่าฉันเคยว่าตัวของฉันไม่ดีอย่างไร เน็ตฉันขอโทษ ฉันเคยดูถูกตัวเอง ฉันขอโทษที่เคยว่าตัวเองไม่เก่ง ฉันขอโทษที่เคยรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตัวน้อย วันนี้ฉันขอให้อภัยตัวของฉันเอง และวันนี้ใครทำ Work Shop นี้ด้วยการให้อภัยตัวของคุณเอง ได้ผลอย่างไร พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ และไปเจอกันใน Work Shop หน้านะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ